Digimon Rumble Arena two.
ฮัลโหล test ฮัลโหลวัดจัก ยูฮู สวัสดีคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง DECEPTION ของเรานั่นเองนี่ครับผม อยู่กับอาร์มคนดีคนนี้นี่เองเนี่ยครับผมนะ โอเค กลับมาในเกมนะครับ Digimon Rumble Arena สอง การผจญภัยของใครต่อวันนี้
Select your Digimon.
บีโยม่อนไปดิ เฮ้ย เรา medium หรือ hard medium พอ มันจะดุไปนะคุณผู้ชม
กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe
แม่ ไปเฮ้ยเจอกับปัตตมอน ปัตตมอนพอยซันไอวีนี่เป็นไง อย่าลืมไปกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันเข้ามาด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคฮะ นี่ครับ First Stage ตัวแรกมาด่านน้องหยึกหยุยน้องหยึกหยุยนี่เจอนกสอยแอสคิกนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแบกอ้าวแบกเองแบกอ้าวจะจะโหดจะโหดนี่เอา เอาไปกินเอาไปกินอ้าวทำไมนอนนานนอนนานนอนนานจริงนอนนานจริงเฮ้ยอ้าวดีจีธรรมะหาย ไอ้ปัตตามอนไอ้เจ้าปัตตามอนเออเออเออมันโหด ไอ้นี่มันเยอะมันเยอะ เอ้ยโอ้โห ตาย เป็นครั้งแรกครับที่ผมตายกับด่านนี้เฮ้ย เฮ้ยน้องเอาหัวกระแทกจึงหยุยเอาเอาปากกระแทกจึงดืยจึงดืยจึงดืยตายเลยนี่ขอแปลงร่างแป๊บ ร่างสองตัวนี้เบิร์ดเบิร์ดลามอนไม่ค่อยมีประโยชน์เฮ้ยเฮ้ยอยา อยาอยา เออเราได้เราได้ เออเออ เออขอ burn burn หน่อย burn burn หน่อยโอ้โหท่าแบบ ท่าแบบเอ้ยชาร์จได้ด้วยเหรอ ปล่อยออกมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทำไมมันหนีดีจังวะ เฮ้ย อือหือเสียงเป็นไงเสียงเบิร์ดลามอน ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่เบิร์ดลามอนเสียงน่าจะปัตตามอนหรือเปล่าเออ เราเก็บเพิ่มชีวิตได้อ้าวมาดิ เอ็งมาดิ ขอต่อยเออเออกระลูดาพันกระลูดามอนมาดิ เออฟิงเฟโอ้ย น้ำลายกระเด็น <laughs> เออขออัปเปอร์คัตฟิงจะบะเฮบะเฮยฟิงจะบะเฮบอืมอ้าวถึงตายครับ ถึงนอนถึงนอนบอกเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เมเทโอเมเทโอวิงเอ้ยมันสู้มันสู้ไอ้นี่มันสู้เหรอเอ็งสู้เอ้ยมันแปลงร่างมันทันมันทัน เออเฮ้ยมันมีทุบมีทุบมีทุบ กระท้อนโอ้ยขอเป็นกระท้อนอ้าวอ้าว กระท้อนกระท้อนหน่อยขอกระท้อนหน่อยเพื่อนขอกระท้อน กระท้อนกระท้อนอือหือไม่โดนไม่โดนใครเลย ตาย โว้ย อ่ะโอ้โห การูดามอน เออ แต่ก็ชื่อก็สมอยู่นะ บีโยม่อนนี่ไม่รู้แปลว่าอะไร ไปบนบ้านล่างบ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 นล่าง ไปตรงนี่ไปนี่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะวิ่งสายใต้ ขึ้นเหนือนิดนึงไปแบบ ไปแย่เหนือ แล้วก็วิ่งไปสายใต้นะคุณผู้ชม ตึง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  นี่ครับ เจอกับอากุมอน เป็น อากุมอนน่าจะเป็นน้องของพ่อนะครับ เพราะว่าเป็นอา เออไม่เกี่ยวอะไรครับนี่ อากุมอนแอนโอ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวไอ้พวกนี้มันรู้เยอะ เฮ้ย เราก็ชาร์จได้บ่ เฮ้ย เราก็ชาร์จได้ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่าชาร์จได้ เพิ่งรู้ว่าชาร์จได้ นี่มันคนหรือโทรศัพท์ โทรศัพท์หรือเปล่า เอออากุมอน ย่า ย่า ย่าเอ้ย ไอ้วีมอนมันแปลงร่าง เอ็งมาดิ เอ็งมาดิ ขอชาร์จน่ะ Spiral Swisher นี่ โอ้โห มันแปลงร่างกันหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยมัน มัน มันแปลงร่างกันหมด ไอ้พวกนี้มันเก่ง เออ ไอ้พวกนี้มันเก่ง ไอ้พวกนี้มันเก่ง โอ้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 ย อืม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 เออขอเตะหน่อย ขอ ขอเตะหน่อยเพื่อน ขอ เอ้ย อ้าว เออ เอ็งได้หลับกันละ สวยแล้วพวกเอ็ง บายบุย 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 เอาไปเลย เอาติด โอ้โห เฮ้ย เราเก็บเลือดได้เป็นล้าน เลือดเรามีเป็นล้าน เราแปลงร่างได้เหมือนกัน เอ็งเอาเผาไปเลย เอ็งเอาเผา เอ็งเอาเผา เผาบ่เผา นี่มันหนี คุณผู้ชมครับ เราบินไม่ได้เหรอ โอ้ย เกือบตก เกือบตก เกือบตกไม่มีสิ่งบนไล่สิ่ง นี่ขอเผาหน่อยอากูมอน มากูออน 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 นี่ โอ้โอ้ เออเผาให้หมด เฮ้ยเฮ้ยไม่ล่วง ไม่ล่วงเหรอ เอ็งขึ้นมาเอาไอ้นี่ดิ ขึ้นมาเอา มาเอาระเบิด ระเบิดระเบิด เออ โดนระเบิด ตายไป ตายไป ตาย อย่างพลาด บอกเลยเจอระเบิด อ้า อ้าว ตายกันหมด ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ขอซัดหน่อย ขอซัด ปล่อยไปนี่นี่ โอ้โห เป็นไง ติดพื้น พื้นล้วนๆ เออ เพื่อน เออ ไม่โดน ไม่โดนหน่อยเออ โอ้ยยายาวยาว โอ้ยมันจะหนีไปทำไมไกล เพื่อนมันดึงเฟรม เออ มันแหลกเพื่อน เพื่อน โอ้โห มันก็เดินหนีกันเนาะ เออเออ เออ มัน no more light no more light no more no more อะไร ขอหน่อย ขอหน่อย วีมอน ไอวีมอน ไอเจ้าวีมอน ไอเจ้านี่ ไอนี่ มันจะหนีไปไหนเนี่ย เฮ้ย มันเดิน มันเดิน อืมอืมอืม โอ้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  เออเฮ้ยเฮ้ยขย้ำขย้ำนกขย้ำนกขย้ำนกขย้ำนี่อือทั้งเผาทั้ง ทั้งเผาทั้งเตะ ทั้งเตะทั้งเผาเออ เบิร์ดรามอน ปิโยมอนเป็น bird นะครับ bird ก็คือนก อันนี้สองเป็นการูด้าก็เป็นนกเหยี่ยวเอ้ยการูด้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพญาครุฑเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับนะอาจจะใช่ก็ได้นะอือเล่นให้ครบทุกตัวผมบอกเลยสนุกติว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 อุ้ยมีเทลมอนเทลมอนภาคสองก็เปลี่ยนชื่อนะผมไม่รู้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรหลังๆก็เปลี่ยนชื่อเสยเต็นโตมอนนี่เดี๋ยวจะได้เล่นน้องเนอร์เล่นเล่นได้ทุกตัวผมอะบอกเลยอุ้ยอ้าวอ้าวเทลอ้าวอ้าวได้ได้ดิได้ได้ดิครับอ้าวเองก็ตายเหมือนกันเด้ออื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 ้อเตะเตะเข้าไปเตะเข้าไปเออเออเออขอเตะโอ้ยเตะเตะโตมอนเอออ้าวอะไรอะปิโยมอนปิโยมอนเป็นไรอะเอ้ยเทลมอนปิโยมอนผิดตัวผิดตัวอยู่ดีก็จะตายอะไรครับน่ะเฮ้ยขอเก็บเลือดหน่อยเออเอ็งกระแทกค่อยบอขอหน่อยขอซาร์ดยิงแซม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  Spiral Twister โอ้ยสัตว์เอ้ยมัน Spiral Twister อันนี้ ทวิตเตอร์ที่เป็นเป็นเป็นโซเชียลเอ้ยโดนโดนลงมาเจ้าเจ้าเจ้านี่โอ้ขอแปลงร่างหน่อยขอแปลงร่างหน่อยเออไอ้นี่มันปล่อยควันเออเผา burn baby burn นะฮะเฮ้ยฟีนิกซ์ซัมบาลาคาซิงเออโอ้ยมันจีมันจีอ้าวไอ้นี่อันนี้มันจีเออขอขอต่อยเออตายคู่สปลีดมาดิมามาโอ้ยเดี๋ยวโดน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 เผาร้องดังอ้าวร้องดังร้องดังอ้าวเอ้ยมันเก็บอือหือมันเก็บได้ผมไปละอย่ามายุ่ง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 เด้ออย่ามายุ่งเด้อโอ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวเก๋าจังวะเฮ้ยเอ็งลงมาดิเอ็งลงมาเอ็งลงมาอุ้ยโอ้โหผลของการกระแทกผลของการกระแทกมันยิ่งใหญ่เหลือเกินยังยังไม่หายยังไม่หายอ้าวไอ้นี่เองหายแล้วเอ็งเจอกาลูดามอนมาเอ้ยลอยลอยลอยเออสอยขึ้นมาดิสอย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 เออเออเออโอ้โหมันขุดมันขวิดฮอนแอคแท็กฮอนแอคอ้าวได้ดิเออเออสู้อ่ะสู้อ่ะเอ็งสู้สู้บอเอ็งสู้บอสู้โอโอ เออทุบเฮ้ยไม่โดนนี่มันมันมันเยอะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แล้วไอ้นี่ เออฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่าบอฟ้า เออเออโอ้เราโดนน้องฟ้าผ่าด้วยเออ เฮ้ย มันยุ่งยากอย่างวะ มันได้แล้วคุณผู้ชม ไอ้พวกนี้มันรู้เยอะ เฮ้ยมันฆ่าเราอ่ะ คุณผู้ชมแสดงว่าไม่ธรรมดาแล้ว เฮ้ยเราจะไปเจอตัวตัวตัวตรงกลางโอเคไปนี่ก็ได้สามตัวมันจะได้มันๆเร้าใจเร้าใจหน่อยคุณผู้ชม เออไปกันดีฮะ เฮ้ยยังไม่ตายเลยนะ ส่วนใหญ่ไปตายตรงบอสนี่แหละ เฮ้ยเขาไม่เรียกตายเขาเรียกว่า คนเราก็ผิดพลาดได้เออ วีมอนวีมอนโคตรเท่น้องน่ารัก มาดิรถไฟฟ้ามาหาแล้วเธอ ชาร์จชาร์จก่อนเลยชาร์จก่อนเลยอุ้ยอุ้ยอ้าวโหยมันมันแรงจังวะ เออมันแรงจัง มันแรงจังเออวีมอนวีมอนตายวีมอนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยไม่ทราบหาเศษเออ ร้องนะอ้าวเออเราเรากระแทกไม่ได้บอ after kick นี่ after kick โอ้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  เออ after kick เป็นอะไร kick แล้วเป็นอะไร after before kick มีไหมอ้าวโดนรถชนตาย ประกันไม่เคลมนะครับถ้าแบบนี้เดินไปเองนะ เออ เออ after kick ซัปเปอร์ลีก ขอแบบลอยอ้าว ลอย ลอยกันวะ <laughs> กลับบ้านลอยแบบกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านวีมอนกลับบ้าน เฮ้ยวีมอนไม่โดน วีมอนกลับบ้านเอ้ย ไม่โดนเหรอเอ็งเอ็งหลบได้เหรอ เดินยังเป็นเสียงป้องแปงป้องแปง ป้องแปง <laughs> ลอยลอย โอ้ยมันขอตีหน่อยก็ไม่ได้ ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนขอมาให้เราตีหน่อยเบิร์ดลอมอนมาแล้วเออ เผา เออโอ้ย โอ้ยมันโยนใส่เรา รู้มากเหรอวะฮะมันรู้มากเหรอมันรู้มากเหรอคุณผู้ชม อือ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 ขอหมุนแบบหมุนแบบไม่หยุดยั้ง หมุนแบบไม่หยุดยั้ง เออบัตตมอนโดนบัตตมอนจะตายแล้วเออขอเก็บหน่อย เฮ้ยมันยังไงเอ้ยเข้าไปแล้วไม่ออกเอ้ยเกือบโดนเกือบโดน ฟาร์มาช็อก ฟาร์มาช็อกเหรอฟาร์มาฟาร์มาช็อกบอ เออเออไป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 ดีกว่า เฮ้ยเอาลอยลอยมาอย่างนี้ก็เจอ โอ้ยโดนระเบิดอ้าวอ้าวปลามาไม่โดน อืออือโอ้ขอแปลงร่างกลางวงแปลงร่างในกลางวง เออเผา burn ดีครับ burn ขอ burn สักหน่อยนะ burn โอ้ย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 โดนเองอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เลย มันโอ้โหปลาละปะแป๊ก ปลาละปะแป๊กเหรอโอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้โหไอ้นี่มันร่างสุดยอดแล้วมันห้าวมันห้าว ลีลิมอนมันห้าว ลีลิมอนมันห้าวลีลีห้าวลีลิมาวมันห้อน เออเออ ขอ burn หน่อยเพื่อนขอ burn หน่อย เออเออลงลงมาเออ เหลือสองหนึ่งหนึ่งแล้วเพื่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วแปลงร่างมาขอร่างสุดยอดมั่งเมื่อกี้เองร่างสุดยอดใส่ข้าบอ ใส่เขาบอเองร่างสุดยอดใส่เขาเขาบอ มันมันอย่างไรมันอย่างไร มันอย่างไรมันอย่างไรขอทุบหนึ่งทีก่อนจาก เออ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานี่ครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนี่ครับสำหรับ บีโยม่อน โอ้โห เป็นไปได้ไงฮะ เฮ้ยแต่ก็ลุ้นๆเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม นี่ลงมาตรงนี้ปั๊บใช่ไหมแล้วก็ไปเจอบอสสุดท้าย เฮ้ยทำไมแมตช์นี้มันเร็วอ๋อมันเร็วเพราะว่ามันไม่มีอีเวนต์ ใช่แล้วล่ะคุณผู้ชม ปกติมันที่มีอีเวนต์ ไปดิฮะ เอ้ยนี่มันสองคู่หูอากุมอนกาบูมอนนี้ เราไม่ห่วงครับ เราไม่ห่วงอยู่แล้วเราห่วงเรื่องด่านเนี่ย มันจะยากมันยากเพราะด่านเนี่ยแหละครับปล่อยเนี่ยปล่อยน้องปล่อย ปล่อยปล่อยเราโดนเราโดนอ้าวอ้าว ไอ้นี่มันรู้เยอะ เออขอสอยหน่อย เออหัวแตกกันหมด <laughs> เฮ้ยจึ๊บจึ๊บนี่ขอถ่วงเวลาอ้าโอเค อย่าเก็บไอรอนฟิต เออโดน อ้าอ้าเตะอากุมอนลอยไป อากุมอนลอยไป อากุมอนลอยไป เฮ้ยเฮ้ย เออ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 โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยถีบ เฮ้ยมันถีบ มันได้เหรอ มันได้อะครับ เฮ้ย มันถีบได้เหรอ เออกระแทกกระแทกร้องดังอ้าว อ้าวชื่ออ้าวชื่อ ซาร์ดหน่อยซาร์ดแล้วยิง ซัดแล้วยิงซัดแล้วยิง โอ้ยไม่โดนเลย เออขอเก็บอมตะหน่อยครับอมอมตะ อมตะอมตะ ไออากุมอนอากุมอนมา อัมสเตอร์ดัม <coughs> อากุมอนโดน โอ้ยไม่โดนด้วย มันโดนยากจังมันหนีจังเลยคุณผู้ชม มันหนีบอ เฮ้ย
Oh.
อือหือเสียงอากุมอน เออเตะสอย ต่อยเสะ ต่อยเสะต่อยเสะ เออกระแทกโดนไหมนะเมื่อกี้ โอ้เรา <laughs> เราโดดเลยโดดเลยป้ายนะเพื่อน โดดเลยป้ายเลยป้าย เลยเฮ้ยบักกาบูมอนกาบูมอน กาบูมอนยึกยัก โอ้ยโอ้ย ลงมาสู้กันสักทีเถอะเพื่อนลงมาสู้ ลงมาสู้กันสักทีเถอะเออ เออหัวหัวทิ่มหัวตำไป โอ้โหแล้วเราเด้งดึงอยู่ หลับกลางอากาศครับ บอกเลย เพื่อนต่อยเราเถอะ อย่ากระแทกนะต่อยต่อยเอา มันจะหลับนานนะเพื่อน ฟีฟีขอบขอบอ่ามันไม่ตีกันเองด้วยครับ ไอ้นี่ก็โดดไปโดดมาอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห แอบไปซัดเลือดบ่ ไม่ได้เพื่อนมาปลุกเราก่อนมันกระแทก ตึมเอาไม่กระแทกอะไรวะ อะไรครับเนี่ยงง งงในงง งงในงงโอ้มันเตะมันเตะได้มันเตะเหรอ นี่มัน มันยุ่งยากเหลือเกินเด้อเออ after kick โอ้โหกดกดลงผิดไม่ได้กระแทกเลย โอ้ยมันมันสอย เฮ้ยคออัปเปอร์อ้าวอ้าวกาบูมอนเป็นไรอ่ะ เออเออขอขอเก็บ ขอเก็บโอ้โหเอ้ย ยังลงยังลงมาได้อยู่ โอ้โหอากุมอน ตายครับ เราตายตายแน่ นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยไออากุมอน เอ็งมันช่างรู้เยอะ ปกติด่านนี้มันไม่ค่อยแหลกนี่ทำไมมันแหลกวะเนี่ย เออโดนมั่งโดนโดนไปดิโดนเองไป โดนเองไปโดนเองไป เออโดนโดนเองโดนเอง กระแทกให้มันหลับ เออมันจะได้โดนระเบิดเออ โอ้ไม่โดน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 อุ้ย horn attack เอ็งโดนแน่เออ เคลี้ยงทิ้งไป เออหัวกระทิ่มหัวกระทิ่ม โอ้ยนี่ก็ ต่อยรู้รู้เยอะ มันรู้เยอะมันรู้เยอะมันรู้เยอะ กระแทกเออ โยนลงไป มันรู้เยอะจังฟ้า โอ้โหยังจะโดนอีก หัวตกตายตายตายผมตาย ตายตาย ตายอย่างนี้ตาย โอ้ยไม่มีเลือดให้เลย ขอเลือดหน่อยก็ได้ขอเลือดหน่อยก็ดีขอเลือดหน่อยก็ดี โอ้อย่าอย่าตกตายเด้อ โอ้ย มันจะลีลากันไปไหนมันจะโดดกันไปไหนนักหนาวะเนี่ยโอ้ยเนาะ ตายผมตาย ก่อนจะตายลากกระบวนไปด้วย เออโยน เอ้ยเกือบโดน วออัปเปอร์คัต ขอซัดเลือดหน่อยเพื่อน ขอซัดเลือดก็ไม่ให้เหรอ เออเออขอซัดเลือดก่อนขอซัดเลือดก่อนเออหัวทิ่ม เคอากุมอนขึ้นมาเจอดิตัวตัวมาดิมามามาดิ มาดิเองมาเองมา โอ้โห มัน ยังจะโอ้โหไอ ฮะมันมันมันอัปเปอร์คัตจัดจัดวะฮะ ฮะมันยังไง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  มันยังไงมันยังไง โอ้ยมันไม่โดนโอ้โหตาย โอ้โหนี่มัน อยากกูมอน โดดเก่งจังวะ มันโดดเก่งจังมันโดดเก่งจังวะ แหมโดดหนีอีกแล้ว โอ้โห น่าโดดหนีอีกแล้ว โอ้ย โอ้อะไรของเขาวะน่ะ ฮะมันอะไรมันอะไรเนี่ยมันอะไร มันอะไรเนี่ย โอ้กระตกตายเองนั่นแหละ เออ
You win!
เฮ้ยไอ้วัน โอ้โหเสียเวลาเลยครับ ไม่เล่นแล้วด่านนี้ผมไม่มาแล้ว ต่อไป โอ้โหมันโดดปล่อยปล่อยปล่อยกันอยู่นั่นแหละเฮ้ยคุณผู้ชม มาดินี่บอสตัวนี้ สปริงกัมปงป้อยกามอนนี่เป็นไงชื่อ ตั้งเองครับ <laughs> เป็นชื่อที่ตั้งเองนี่ นี่ไปด่านสุดท้ายคุณผู้ชม เลยกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยท่ามันเยอะเหรอท่ามันเยอะ ท่ามันเยอะขอขอหน่อยเพื่อนเออ อาร์เธอร์คิก โอ้โหมันขวิดแล้วทีโอ้โหกลับบ้านนอนเลย ขอยิงหน่อยเออขอยิงหน่อยโอ้มันก็กิ้งเหมือนกันมันก็มีกิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเองใจเย็นดิวะ เอ้ยมันขวิดอือหือไอเวนเนอะ โอ้โหคุณผู้ชมดูมันขี้โกงอ่ะ โอ้ย แย่แห่แย่แห่แย่แห่อะไรละ แย่แห่โอ้โหตายเลย อ่า ไม่ไหวจริงฮะไม่ไหวจริงตัวเนี้ย ผมต้องต้องตายแน่เลยไม่ ยอมแพ้กับอำนาจมืดเออโดน โดนเออขอควิดขอควิด ขอควิดหน่อยขอควิด ขอควิด เบิร์นเออ มันตกลงไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหเราตีมันหน่อยเดียวเราได้เลือดไปแปลงร่าง ได้เลือดไปแปลงร่าง เออ เออเออ เอาไปดิเออสกิดสกิดตอมสกิดตอม สกิดตอมสกิดตอมมาดิมา กลับลำทันแต่ก็ไม่ทันอ่ะ ต่อยเออ นอนเอออ้าวตาย ตาย เฮ้ยมันไม่ตายมันหนีได้ เฮ้ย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  เฮ้ยเราเราแดชได้เออแดชได้ แดชได้มาดิมาดิ เออ เฮ้ยมันยังขวิดอยู่มันยังขวิด นี่ มาดิมาดิ ยิงยิงเออยิงแบบติด ยิงแบบติดคริติดคริ เอ้ยมายางยางเอ้ยอย่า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 ไปอยู่ใกล้มัน มันชอบขวิด มันชอบขวิดเออมาดิมาดิ มาดิวะมาดิ งูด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 ต่อยไม่โดน เออ super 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 ไซย่าบอ ขวิดขวิดขึ้นมา ขวิดขึ้นมาต่อย อ้าวเอ็งต้องหนีเอ็งต้องหนีมาอุ้ยอุ้ยมันใช้ ulti มันทำให้เรากลับร่างโอ้โหคุณผู้ชม ไม่เป็นไรดีสะสมมาเยอะ ดีสะสมมาเยอะ ดีสะสมมาเยอะมาดิมามันยิงผ่านไม่ได้เออลังเลลังเลลังเลไปไหนดี burn baby burn burn เยอะเหลือเกิน โอ้โหไม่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  ไม่อย่าไปหวดกับมันอย่าไปหวดกับมัน เออเพิ่มเลือดก่อน มาดิ มันเป็นคนยังไงวะ เป็นคนยังไงเป็นเป็นคนยังไงมันยังไงมันยังไง มันเป็นคนยังไงฟ้าผ่าอ้าวฟ้าผ่าตายโอ้โหจบแบบมีไฟอ่ะโอ้โหโคตรจะเท่ วู้คุณผู้ชมฮะ ชนะแล้วไม่ตายรอบนี้เออไม่มีการพลั้งพลาด และผิดพลั้งเออ เฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชมตัวไม่ถนัดจัดจัด ยังได้นะครับยังได้ถือว่าใช้ได้เลยเลยฮะ โอ้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การผจญภัยของบีโยม่อน มีความเป็นอียิปต์นิดๆนะครับดูจากหงอนเขาแล้ว เออเอาละครับคุณผู้ชมนะฮะ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมมาดูกันว่าวิดีโอถัดไปผมจะทำอะไรนะครับผมขอบคุณมากฮะ ไปก่อนเลยครับผมบุยบุย แจกัน